รีวิวครับพลัง Show Time Gavi มาพร้อมกับ skill อย่าง Visionary Pass เวลตัน รวม booster เรียบร้อยหน้าการจะที่ 102 แต่ว่าเราสามารถปรับเองให้ตัน 103 ได้นะครับ เล่นได้หมด 3 ตำแหน่งแต่ว่าถ้าใช้ position booster เนี่ยเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในสนามนะยกเว้นเกมรับนะครับค่าพลังโดดเด่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำเกมรุกนะครับดีนะฮะเลี้ยงบอลครองบอลโหดีมากนะครับเสียดาย ball control มันไม่ 90 นะจ่ายบอลดีมากแต่ว่าจบสกอร์ไม่ค่อยคมนะครับในส่วนของเกมรับ นึกว่ากองหลังสไตล์ destroyer นะครับ aware engagement กับ aggressive เนี่ยเยอะมากนะในส่วนความเร็วนะ kicking power balance ดีนะครับ stamina ดีมากแต่ว่าอากาศยานเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดอ่อนนี่นะผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่เคยมานะครับก็เป็นสไตล์ hole player เหมือนกันนะโอ้โหจะเห็นได้ว่านะร่างเก่าเนี่ยจะมี speed ต้นกับ balance ที่ดีกว่าชัดเจนนะแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยโอ้โหจะมีค่าพลังในส่วนอื่นที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยสรุปนะครับร่างใหม่ดีกว่าอันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับจูดนะ hole player 103 ให้ดูนะโอ้โหมาดริดนะครับปะทะกับบาร์ซ่าให้ดูเลยนะจูดเนี่ยจะมีในเรื่องของการทำเกมรุกเลี้ยงบอลครองบอลนะครับการจบสกอร์แล้วก็ kicking power ที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะชัดเจนนะแต่ว่าค่าพลังในส่วนอื่นๆเนี่ยโอ้โหจะเป็น Gavi นะที่ดีกว่านะโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยค่อนข้างดีกว่าอย่างมากเลย ต่อมานะครับสำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Gavi เนี่ยให้ตัน 103นะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับคือถ้าเกิดใช้ booster เนี่ยผมแนะนำนะเป็น booster ในส่วนของเทคนิค นี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้โค้ด booster เป็นโค้ดชาบี้แบบนี้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับอัพ auto ใช้ boost เทคนิคนะแบบนี้ก็ตัน 103 แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบไส้ในแบบนี้นะมองว่าเฮ้ย passing มันเยอะไปว่ะพี่ลดได้นะครับก็เอาไปเพิ่มในส่วนของ low body แบบนี้ก็ได้นะให้เป็น 9 แต่ว่ามันจะไม่ 103 เนาะถ้าเราใช้โค้ด booster เป็นโค้ดคนนี้นะครับก็จะ 103 แล้วง่ายๆนะการอัพชา Gavi เนี่ยไม่ได้ยากนะครับสำหรับ Gavi ผมว่าค่าพลังเนี่ยดีนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวมาในสไตล์ hole player นะครับแต่ว่าค่าพลังเกมรับมันเยอะมันทำให้แบบว่าอาจจะดึงนักเตะลงนิดนึงนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะถ้า awareness มันอยู่แค่ 78 อ่ะอาจจะดีกว่าจูดนะเพราะว่าจูดเนี่ย awareness มันเยอะมันทำให้แบบ แบบว่าการดึงอะนะครับมันทำให้บางทีบางจังหวะนักเตะ hole player มันไม่วิ่งขึ้นหน้าเพราะว่าค่าพลังเกมรับมันดันเยอะไปหน่อยนะครับแต่สำหรับ Gavi ผมว่าน่าสนใจนะร่างเนี้ยมี Visionary Pass ด้วยโอ้โหอย่างเจ๋ง